สวัสดีค่ะ คืนนี้เราจะพาคุณมาฟังพลังงานความรักที่เขามีต่อคุณในตอนนี้แบบลึกที่สุด แบบที่เขาไม่เคยพูด แต่หัวใจของเขาส่งมาตลอดค่ะ หายใจลึกๆ ตั้งใจฟังเสียงของอาจารย์นะคะ ทุกคำคือคลื่นพลังงานที่จะดึงข้อความจากเขามาถึงคุณค่ะ ตอนนี้อาจารย์จะเปิดไพ่3ใบค่ะ เพื่อดูว่าเขาคิดอะไร รู้สึกอะไร และอยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้ ใบที่1คือความรู้สึกตอนนี้ ใบที่2สิ่งที่เขาไม่พูด ใบที่3เส้นทางความสัมพันธ์ต่อจากนี้ เรามาดูไพ่ใบที่1นะคะ ไพ่ใบที่1คุณได้ไพ่2ถ้วยค่ะ เขาคิดถึงคุณค่ะ ไพ่2ถ้วยนี้ก็คือการเชื่อมต่อ2ดวงใจ ไม่ว่าคุณ2คนห่างกันแค่ไหน หัวใจเขายังหันมาหาคุณ เขารู้สึกว่าคุณเข้าใจเขามากกว่าคนอื่น คุณคือคนที่ทำให้เขาสบายใจที่สุด และความรู้สึกนี้ยังอยู่เต็มหัวใจเขาค่ะ ช่วงนี้เขาแอบย้อนคิดถึงโมเมนต์ดีๆ คิดถึงข้อความเก่าๆ และสงสัยว่าคุณยังรู้สึกเหมือนเดิมไหม ถ้าไพ่ใบนี้ตรง คอมเมนต์คำว่า เรายังเชื่อมต่อกันอยู่ เรามาดูไพ่ใบที่2นะคะ คุณได้ไพ่ The Moon ไพ่พระจันทร์ค่ะ เขามีความกลัวบางอย่างค่ะ ไพ่พระจันทร์คือความไม่มั่นใจ ความลังเล ความไม่กล้าพูดความจริงของหัวใจ เขากลัวคนเสียใจ กลัวทำไม่ดีพอ กลัวว่าคุณจะเจอคนที่ดีกว่า แต่ลึกๆแล้ว เขาอยากเข้าใกล้คุณ อยากคุย อยากทัก อยากอธิบายอะไรหลายอย่าง แต่เขาไม่กล้าค่ะ เขาแอบส่องคุณเงียบๆ เฝ้าดูว่าคุณโอเคไหม ไพ่สุดท้าย ไพ่ใบที่3คุณได้ไพ่ The Lovers นะคะ ไพ่คู่รัก ไพ่ใบนี้ชัดที่สุดค่ะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ The Lovers คือความรู้สึกที่ผูกพันกันลึก เหนือคำว่าแฟน เหนือคำว่าเพื่อน มันคือสายใยหัวใจ ภายในไม่เกิน 14 วัน จะมีสัญญาณดีๆ เช่น เขาทัก เขาเริ่มเปิดใจ เขาขยับเข้ามาใกล้ เขายอมรับความรู้สึกตัวเองมากขึ้น เขาไม่อยากเสียคุณค่ะ ไพ่ใบนี้ยืนยันว่า ยังมีโอกาสพัฒนา ยังมีโอกาสกลับมา หรือเดินไปด้วยกันได้ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบ คอมเมนต์คำว่า เรายังมีความหมายต่อกัน คุณคู่ควรกับความรักค่ะ หัวใจของคุณสวยงาม และจริงใจมากพอ ที่จะดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามา วันนี้อาจารย์ขอให้คุณอภัยตัวเอง อภัยเขา และเปิดใจให้ความรักรูปแบบใหม่ เดินเข้ามาหาคุณนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเขารู้สึกกับคุณแบบเฉพาะเจาะจง หรืออยากดูเส้นทางความรักแบบลึกมากกว่าที่ไพ่นี้บอก อาจารย์มีบริการดูดวงความรักส่วนตัวแบบละเอียด ที่อ่านพลังงานของคุณโดยตรงค่ะ ใครสนใจคอมเมนต์คำว่า เปิดดวงความรัก อาจารย์จะส่งรายละเอียดให้นะคะ หรือทักมาอาจารย์โดยตรงที่ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ คืนนี้ขอให้หัวใจของคุณนุ่มลง ขอให้ความรักไหลเข้ามาอย่างสวยงาม แล้วเจอกันใหม่วันที่ 7 นะคะ